กลับมาแล้วพี่น้องมาแล้วของใหญ่มาแล้วพี่น้อง อ๋อโถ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 เอาไม้ใกล้ๆเอาไม้ใกล้ อ๋อเบิ่งสิพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งอย่ายกขึ้นอย่ายกขึ้นเอาลงต่ำๆมาแล้วพี่น้องมาแล้ว <laughs> มันจะหลุดเอา อ๋อพี่น้องโถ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  หลุดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งที่แล้วพี่น้อง อ๋อสวยๆเลยพี่น้องอ๋อตัวเป็นโลพี่น้อง อ๋อ สวยงามพี่น้องสวยงาม อ๋อโถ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 หมาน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 พี่น้องหมานมื้อนี้ สุดยอดสุดยอด สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานบ้านโพนทองมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาตกปลาบ่อพี่น้องกินง่ายๆง่ายสิง่ายบ่บุ บรรยากาศรอบๆน้องครับพี่น้อง พี่หมู่ไอ้หมู่ไส้เพิ่นก็มาตกหลายๆคนครับพี่น้องครับ บ่อก็กว้างอยู่ครับ ครับผมเดี๋ยวเบิ่งการผสม เหยื่อบาวิมีตัวนี้เป็นเหยื่อสำเร็จครับพี่น้อง เหยื่อสำเร็จ วิธีลงหมดเลยนะ เทให้หมดเลย ครับเดี๋ยวตก ขอผสมเหยื่อก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งเวลาลงเบ็ดแล้ว พี่น้องครับ นี่ก็มาสวยแล้วครับพี่น้องครับ เวลากะ กี่โมงละ10 โมง11 โมงแล้วเนาะ
11 โมง
11 โมงแล้วพี่น้องเกือบเที่ยงแล้ว ครับเดี๋ยวขออนุญาตปั่นเหยื่อก่อนครับ มาแล้วครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ตัวหน่อยเอาไปเบ็ดลงมา ต่ำๆเดี๋ยวนี้อีก มาแล้วพี่น้องมาแล้ว ตัวแรกพี่น้อง เนี่ย ยกมาเร็วๆมาแล้วพี่น้องมันหมาน เนี่ยใส่สวยๆพี่น้อง ครับมันหมานครับผม กลับมาแล้วพี่น้องมาแล้วของใหญ่มาแล้วพี่น้อง อ๋อโถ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 เอาไม้ใกล้ๆเอาไม้ใกล้ อ๋อเบิ่งสิพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งอย่ายกขึ้นอย่ายกขึ้นเอาลงต่ำๆมาแล้วพี่น้องมาแล้ว <laughs> มันจะหลุดเอา อ๋อพี่น้องโถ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  หลุดพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งที่แล้วพี่น้อง อ๋อสวยๆเลยพี่น้องอ๋อตัวเป็นโลพี่น้อง อ๋อ สวยงามพี่น้องสวยงาม อ๋อโถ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 หมาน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 พี่น้องหมานมื้อนี้ สุดยอดสุดยอด วีจับยกขึ้นเนี่ย กำดีๆ ตัวมันใหญ่ <laughs> อ่ะโชว์ดีๆ แบบใหญ่พี่น้อง ครับเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปครับ ครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับพี่น้อง หมานบ่ครับปลายังเนาะ ตามชมขอบบ่อพี่น้อง ปลายังเนาะ ปลายังเนาะมาแล้วพี่น้องไอ้วิมันอยากได้ปลาดุกปลาดุกมาจริงๆด้วย มันหมานเลยครับพี่น้องครับปลาดุกครับพี่น้องครับ ครับ นี่วิไปจับอันนี้ขึ้น จับขึ้นมือหนึ่งยกขึ้นให้พี่ ไอ้นี่ก่อน ยกโป้ง สวยงามพี่น้องครับผม เอาลงดีๆ เอากำดีๆกำดีๆกำเลย กำดีๆระวังระวัง เอาละ มาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้วครับ แหมสิหมานบ่ นี่พี่น้อง มันหมานพี่น้อง ครับเดี๋ยวไทยเบิ่งไม้ตัวต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ มันครับพี่น้องครับโอ้ยกล่องก็ย้อนแสงเนาะพี่น้องเอ้ย ครับผม มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วครับ นี่มันหมานครับผมน่าจะอยู่วิ่งไปฝั่งนู้นอะ ถ้าวิ่งอย่างนี้โอ้โหตะเพียน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มันหมานครับผม จับโชว์เลย นี่มันหมานครับผมใส่โล่ครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปครับผม ครับพี่น้องครับมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ยใส่ละ ใส่ละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้ย พี่น้อง มันครับกลัวสิได้เป็นชั่วโมงคุณได้พี่น้องโมเมนต์ ได้ไวๆเลย ครับเดี๋ยวติดตามตัวต่อไปครับเดี๋ยวสรุปยอดให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมติดตามมั้งครับ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้ว มันครับผม โอ้ยกล่องก็ย้อนแสงพี่น้องเอ้ย เนี่ย สวยๆครับ ใส่ เฮ็ดหยังก็ได้รุ่นนี้ ตากแดดทอดอิหยังได้เบิดครับพี่น้อง ครับมันๆครับผม ครับพี่น้องครับมาอีกแล้วพี่น้องมาแล้วบาวิเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องปลาอะไร เบิ่งขอบบอเลยพี่น้อง เบิ่งสายเบ็ดพี่น้องเบิ่งสายเบ็ดโอ้ยกล้องก็หย่อนแสงเนาะมาขึ้นแล้วพี่น้อง ปลาอะไรวิ
ไม่เห็นนะเห็นแต่หัว
เข้ามาใกล้โอ้นินไซส์ใหญ่ไซส์สวยเลยพี่น้อง เอามามาพี่น้องมา
โอ้ถามหาตัวใหญ่เลย
สวยงามวิจับโชว์ดิโชว์นิ่มๆไหม สวยงามพี่น้องสวยงาม ใส่ใหญ่พี่น้อง ครับเดี๋ยวติดตามครับ ครับพี่น้องครับมาแล้วครับพี่น้องครับ
ประเด็นนี่
โอ้แบบใหญ่พี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่น้อง อย่าบอกแห้งคนอื่นสิได้ยินพี่น้อง สวยๆสวยๆครับใส่สวยๆ อยู่ไหนเดี๋ยววิโอ้เบิ้งพี่น้องเบิ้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 งพี่น้อง อ๋อใส่ใหญ่มาแล้วพี่น้องใส่ใหญ่มาแล้วสองตัวโลบแก๊บ จับโชว์สวยๆดิ สวยงามพี่น้อง ครับเดี๋ยวสรุปยอดให้พี่น้องเบิ้ง ครับผม ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสรุปยอดให้เบิ้งด้วยพี่น้องตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้องมาเลยวิมาเลย เบิ้งขนาดใส่ปลาพี่น้อง ตัวประมาณไหนแลนเลยพี่น้องแลนมาโอ้ยสามนิ้ว mini heart พี่น้องนี่สวยๆครับ ครับเดี๋ยวสรุปยอดให้พี่น้องเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ เหงือกแดงครับสดๆพี่น้อง ครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับเบ็ดคันเดียว ครับมื้อนี้สิมันบ่ครับ พาน้องมาตกปลา ปลาบอพี่น้องครับสิสรุปยอดให้พี่น้องเบิ้ง วีนั่งลง นี่สรุปยอดให้พี่น้องเบิ้ง นั่งลงยกสวยๆเลย นี่ครับพอได้อยู่ได้กินพี่น้องครับ ยีสกใหญ่ตัวหนึ่งปลานิ่นปลาดุก พี่น้องเอาเห็นหน้าคนยกหน่อยเนี่ย ยกนิ้วสวยๆหน่อยพอได้อยู่ได้กินครับประมาณกิโลเนี่ยคิดว่า
คงสัก2-3 โลได้ครับ
ประมาณ3 โลนะ ครับจังซี่แหละครับการหาอยู่หากินของคนอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับอีสานบ้านโพนทองสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเบิ่งโอ้ได้เยอะอยู่นะเนาะเวียงเนาะ
เยอะอยู่
ตัวใหญ่ๆนะ
มีตัวใหญ่หลายตัว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับคลิปหน้าคลิปในยังพบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสวัสดีครับผม มียกขึ้นสวยๆเลย สุดยอด หวานๆครับ